สรุป Live Patch Honkai Star Rail สามจุดสาม มีอะไรใหม่บ้างมาดูกัน อย่างแรกเป็นภารกิจบุกเบิก ร่วงหล่นเมื่อยลย่ำรุ่ง เพิ่มพื้นที่ใหม่เนตรทิวาราตรีปราการชั้นฟ้า และเนตรทิวาราตรีซากปราการเมฆา เพิ่มมอนใหม่ ห้า แบบ และตู้ตัวละคร limited ห้า ดาวที่จะมาในครึ่งแรกเป็น Hayacine Path ความทรงจำธาตุลม พร้อมกับ light cone long may rainbows adorn the sky และตู้ rerun เป็นท่านเฮอร์ท่า Path ปัญญาธาตุน้ำแข็ง พร้อมกับ light cone Into the Unreachable และตัวละคร สี่ ดาวเป็นมิชาเซอร์วอลนาตาชา และ light cone สี่ ดาวตามที่เห็นในรูป ส่วนตู้ตัวละคร limited ห้า ดาวครึ่งหลังจะเป็น Cipher Path ลบล้างควันตัมพร้อมกับ light cone Lies Dance on the Breeze และตู้ rerun เป็นอาร์กลีอา Path ความทรงจำสายฟ้า พร้อมกับ light cone Time Woven into Gold และตัวละคร สี่ ดาว ชิงเช่สเวอี้ซูชาง กับ light cone สี่ ดาวตามที่เห็นในรูปเลยครับ ต่อไปเป็นรางวัล login ประจำ patch สิบ roll กิจกรรมประจำ patch แรงแซงทะลุเงา และตำนานอัศวินเบสบอลแห่งกาแล็กซี่ภาคจอมมารอัปเดต gameplay ของจักรวาลต่างมิติพรโลหิตทองที่เหลืออีก หก ประเภท และกิจกรรมเกลือคูณ สอง เพิ่ม test ระดับสูงอันใหม่ที่ได้จากการตีบอส Echo รายสัปดาห์ Day Thunder Anamnesis เพิ่มวัสดุเลื่อนขั้นตัวละครประเภทกายภาพ Invasive Clot เพิ่ม relic ใหม่ Warrior Goddess of Sun and Thunder Web Strider กัปตัน และยังมีอัปเดตคุณภาพชีวิตเพิ่มช่องเก็บ relic จาก สองพัน เป็น สามพัน ชิ้น และปรับจุดแจ้งเตือนสีแดงที่ทำให้เรารำคาญตา อัปเดตคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุป Live Patch สามจุดสาม ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆรอเปิดตัวละครไหน จะรอ Phainon หรือจะ collab เฟสให้มาใน สามจุดสี่ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ส่วนตัวหลุด rate อาจารย์แอคซ่าไปเรียบร้อยแล้ว และ patch สามจุดสาม จะเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเดือดแน่นอน ติดตามกันได้เลยครับ ผม PechrCn ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย